สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเมื่อนี้แอดมินก็นำแนวทางดาวโจนส์เนาะจาก VIP ปกติเนาะหลังจากที่แอดบ่ได้ลงไปหลายมื้อเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าว่ามันเป็นเดือนแล้วบ่เนาะที่แอดบ่ได้ลงแนวทางให้เนาะจ้ะของดาวโจนส์เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแอดบ่ว่างเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ากะลงได้ บ่หลายแนวทางเนาะแอดมินกะกราบขอโทษขออภัยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าของดาวโจนส์ VIP ปกติของวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนหนึ่งสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะสำหรับพี่น้องแนวยังตามแนวทางอยู่นะจ๊ะเนาะแอดมินกะเริ่มลงให้เนาะจ๊ะพี่น้องจ๋าอาจจะลงได้บ่เต็มที่เนาะเพราะว่าด้วยภาระหน้าที่การงานที่แอดกลับมาอยู่บ้านก็อาจจะได้เฮ็ดงานส่วนตัวแน่ก็อาจจะยากแน่เนาะจ๊ะเนาะแอดมินก็กราบขอโทษขออภัยเฮาก็มาเบิ่งแนวทางเนาะจ๊ะของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนหนึ่งสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดาวโจนส์ VIP ปกติ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ส่วนแนวทางที่แอดให้ในมือนี้เนาะให้เด่นที่ แปด หกวิ่งรูดส่วนตารางวันมีสองมีหนึ่งมีสี่มีสาม สามารถจับสองตัวสามตัวนั้นไปรูดไปวิ่งได้นะจ๊ะส่วนตัวที่แอดจับจอได้เนาะก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก แปดเจ็ด หกหนึ่ง หกสองหกสาม หกสี่ สองตัวเน้นไปกลับนะจ๊ะเนาะมักชอบคู่ใดก็อย่าลืมไปกลับเนาะส่วนหกกับเก้านะจะย้ำว่าเป็นตัวเดียวกันเนาะมักชอบคู่ใดก็กลับหัวนำนะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่ก็จะเป็นเก้าหนึ่งหกหนึ่งหกสองเก้าสอง หกสามเก้าสามหกสี่เก้าสี่เป็นตัวเดียวกันนะจ๊ะหกแปดเก้าแปด ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะเพราะว่าแนวทางที่แอดให้ไปกะเป็นการคิดคำนวณขึ้นมาได้อาจจะเข้าบ้างรุดบ้างหรือว่าผิดพลาดประการใดกะกราบขอโทษขออภัยนะจ๊ะส่วนตัวเน้นนะจ๊ะเนาะแอดจะเน้นแปดหนึ่ง แปดหก หกหนึ่งหกสี่เนาะอันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะจ๊ะบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมแล้วก็แอดมินขอกำลังใจเนาะจากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ๊ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางที่แอดมินลงให้เนาะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะจ้าไว้พอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ